ขอนมัสการพระคุณเจ้าพระคาร์ดินัล มีชัยที่เคารพอย่างสูง บรรดาพระสังฆราช บรรดาพระสงฆ์นักบวช ตัวแทนของตระกูลยงกมล และพี่น้องศิษย์เก่า และ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน อันดับแรกก็ต้องขอโมทนาคุณพระผู้เป็นเจ้า ที่ให้มีวันนี้ ซึ่งมีความหมายสำหรับ พระศาสนจักร ในประเทศไทย เป็นต้นในสังฆมณฑลราชบุรี ขอขอบพระคุณ พระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชู ที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเสกอาคารบ้านพระหฤทัย และรำลึกถึงท่านอาจารย์จอห์นบอสโกพิบูลยงกมล ในวันนี้ และท่านยังได้ให้โอวาท กับพวกเราเป็นสิริมงคล เป็นแนวคิดแนวปฏิบัติสำหรับ พวกเราทุกๆคน เป็นต้นในสังฆมณฑลราชบุรี ขอขอบพระคุณ บรรดาพระสังฆราช ที่มาในวันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระคุณเจ้าชูศักดิ์สิริสุข ซึ่งเป็นประธานสภาพระสังฆราชแห่งประเทศไทย และพระคุณเจ้าสิริพงษ์ ซึ่งเป็นประมุข สังฆมณฑลจันทบุรี ได้ทำหน้าที่เป็นธรรมทูต ให้กับ สังฆมณฑลจันทบุรี ขอขอบคุณเป็นพิเศษ คุณพ่อเจ้าคณะ คณะมิสซังต่างประเทศ แห่งกรุงปารีส ทั้งอธิการเจ้าคณะ องค์ใหม่ และองค์เก่า ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูง ผมเป็นศิษย์เก่า ของบ้านเณร College General ที่เริ่มตั้งโดยคณะนี้ในอยุธยา ผมเป็นศิษย์เก่าคนไทยคนสุดท้าย รุ่นสุดท้ายนะครับ ที่ได้เรียน ที่ วิทยาลัยแห่งนี้ ผมจึงรู้สึก ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ผมขอขอบพระคุณคณะซาเลเซียนนะครับ ที่ได้ เข้ามาจัดตั้งบริหาร บ้านเณรแห่งนี้ และก็ได้ดำเนินกิจการไป มอบให้กับสังฆมณฑลราชบุรีจนถึงปัจจุบัน พระคุณเจ้าพระคาร์ดินัลได้กล่าวว่าทำไมมีชื่อนะครับ พระหฤทัยมีชื่อ แม่พระปฏิสนธินิรมล แล้วถามพวกเรานะฮะ ซึ่งพระคุณเจ้าก็ได้ตอบอย่างถูกต้องแล้ว ในส่วนตัวของผมเองนั้นก็รู้สึกภูมิใจในชื่อทั้งสองนะครับ เพราะว่ามีพระหฤทัยของพระเยซูเจ้า ก็มีพระหฤทัยของพระแม่มารี เพราะฉะนั้นในสังฆมณฑลราชบุรี ก็มีพระเณรแม่พระปฏิสนธินิรมลนะครับ แล้วก็มีคณะนักบวชที่ทำงานคู่เคียงกันไป ก็คือคณะผู้รับใช้ดวงหทัยนิรมลของพระแม่มารี ก็ถือว่าชื่อก็เป็นสิริมงคล สุดท้ายนี้ผมอยากจะเรียนท่านพระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยประธานในพิธีนะครับ ซึ่งได้มาเป็นประธานในพิธีว่าพวกเราจะพยายามปฏิบัติตามโอวาทที่ท่านได้ให้ไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคนี้ที่จะมีซีนอดครั้งที่ 16 ในปี 2023 และก็สังฆมณฑลราชบุรีก็ได้จัดซีนอดระดับสังฆมณฑลไปเป็นที่เรียบร้อยระดับหนึ่งแล้ว และพวกเราก็เห็นพ้องต้องกันว่าพระศาสนจักรจะต้องก้าวเดินไปด้วยกันในความเป็นเอกภาพ การมีส่วนร่วม และการปฏิบัติพันธกิจภายใต้การนำขององค์พระจิตเจ้า ก็ขอให้วันนี้เป็นอีกวันหนึ่ง ที่พระสังฆมณฑลราชบุรี ในโอกาสเสกอาคารพระหฤทัยระลึกถึงท่านอาจารย์จอห์นบอสโกพิบูลยงกมลเป็นวันที่พวกเราจะได้ร่วมมือกันในฐานะที่เป็นสมาชิกของพระศาสนจักร ในการโมทนาคุณพระผู้เป็นเจ้าสำหรับพระพรที่พระองค์ประทานให้กับพวกเราทุกๆคน ขอขอบคุณและขอองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยคำเสนอวิงวอนของพระแม่มารีได้ประทานพระพรให้กับพระคุณเจ้าพระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัย ท่านประธานสภาพระสังฆราช พระสังฆราช พระสงฆ์นักบวชศิษย์เก่า แล้วก็ตลอดจนครอบครัวของอาจารย์พิบูลยงกมล และก็นักเรียนในความปกครองดูแลนะครับ ขอให้ได้รับพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยทั่วหน้ากัน ในโอกาสนี้นะครับ นอกจากที่พระพิรันได้มาให้เกียรติเป็นประธานแล้ว ก็ผมก็ไม่อยากจะกล่าวตรงนี้นะฮะเพราะว่าท่านคงไม่ชอบเท่าไหร่แต่ว่าไม่ชอบแต่มันเป็นความจริงก็ขอพูดสักนิดหนึ่งนะฮะ ท่านก็ได้บริจาคเงินจำนวนหนึ่งนะครับ ให้กับสถานที่แห่งนี้คืออาคารพระหฤทัย แล้วก็ ในโอกาสฉลอง125 ปีหรือ127 ปี ของอาสนวิหารแม่พระบังเกิดนะครับ ก็ผมจะไม่มีพิธีอะไรนะฮะ นอกจากขอเชิญชวนพวกเราปรบมือขอบพระคุณท่านประธานครับ แล้วก็คิดว่าก็คงไม่รบกวนเวลาของท่านทั้งหลายนะครับเพราะว่าเมื่อกี้พ่อเจ้าวัดก็